สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ หลายคนถามปันมาว่าปัดยังทานรีเซิร์ฟอยู่หรือเปล่า ปัดยังทานอยู่นะทุกคนยังไม่ได้เลิกทานหรืออะไรนะ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพ ปัดก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย ก็เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือยืนยันนะ ยังทานอยู่นะทุกคน ใครที่มีปัญหาสุขภาพมาปรึกษาได้นะ ก็จากที่ติดตามปัดมาเรื่อยๆ ก็ไปดูที่หน้าโปรไฟล์เลยนะ ว่าปัดป่วยเป็นอะไร ถึงต้องดูแลตัวเองโดยการทานรีเซิร์ฟนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องมะเร็ง เรื่องเบาหวาน เรื่องความดันนะ สามารถเข้ามาได้เลยนะ มาขอคำปรึกษาได้ ก็จะมีทางออก มีวิธีบอกนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ เราอย่าเอาเวลาทั้งหมดไปทำงานนะคะ ต้องเอาเวลามาดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวเราจะได้เอาเงินทั้งหมดที่เราทำงาน ก้อนใหญ่ก้อนโตไปให้โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยนะคะ นี่นะคะ ยังทานอยู่นะทุกคน ก็ใครอยากจะติดต่อเข้ามาสอบถามก็แอดได้ที่ไลน์นะคะ เบอร์ 0961035150 นะคะ ชื่อปัดนะคะทุกคน ก็วันนี้จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ